สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิ รอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอังคารเดือนหก มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบหกวันจันทร์ รอบเช้าเด่นวิ่งลูดอยู่ที่อยู่ที่เจ็ดกับหก สำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือหกชนเนาะจ้า สำหรับผลของรอบรอบเช้าบนนอกหกสองสี่ หกสองสี่นี่เด่นหกวิ่งรูดหกรอบเช้ามาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้า บน หกสองสี่จ้าอ่าสำหรับสองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ล่างออกเจ็ดศูนย์จับคู่พลาดไปน้องจะให้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสี่มาเจ็ดศูนย์โอ้โห อย่างละแต้มอย่างอย่างละแต้มกันเลยทีเดียวน้องจะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาจ้ะสำหรับไซวิ่งไซรูดฐานนำไปวิ่งไปรูดตรงๆรอบเสาเจ็ดศูนย์จ้า อ่าสำหรับนี่วีเนาะจ้านี่วีนี่ถ้าจำบ่ผิดกะอาจสิเข้าไปเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเนาะจ้ะไซวิ่งไซรูดถ้าเกิดว่าวิ่งรูดกะเด้งบนล่างเนาะจ้า อ่า ถ้าจำบ่ผิดน่าสิ เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งจ่อเข้าไปตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับนี่วี แล้วก็เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นำ ไปเป็นแนวทางนี่วีอีกรอบหนึ่งจ้าสำหรับรอบเช้าของเฮานี่เขาเด่นรูดไปเนาะจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดสำหรับรอบบ่าย หกกับห้าวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนออกแปดแปดหนึ่ง เจ็ดสามโอ้โหเจ็ดสามหายรอบเช้ามาออกรอบบ่ายตัวเน้นเต็มเต็มตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะ อ่าสำหรับ ผลสรุปนิเคอิของวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้ะยินดีกับไซวิ่งไซรูดไซวิ่งไซรูดของเฮาอ่า มาในรอบเช้าเนาะจะตรงตรงเจ็ดศูนย์ใส่จอมันนี่ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า จับขู่พลาดไปเนาะตามต่อรุ่นต่อกับ นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันอังคารจากแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขถูกตัวก็อาจสิมีข่าวบ้างรุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับสาม เด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่สองหก สองเจ็ด สองแปด สองหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สองหนึ่งสองสามคู่เด่นจ้ะ สำหรับเด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามหก สามแปด สามสี่ สามเจ็ด สามหนึ่ง สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดกับศูนย์ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดรอบบ่ายจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์แปด เมื่อวานนี่ออกเจ็ดศูนย์นะจ๊ะสำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดออกเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเมื่อนี่บริจับให้อ่ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่ ศูนย์สี่ ศูนย์หก เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดกับสามแปด สองเจ็ดกับ อ่า สองเจ็ดกับสองสาม สำหรับนิเคอิ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดมือนี่กับประมาณนี่ตามนี่เนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า